โอ้โหเก่งมาก
ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยเหรอได้เลย ช่วยหน่อยโอ้ โอ้ยเจ๊พลอยบอกว่าช่วยหน่อยได้ค่ะ
น้ำเพชร
ก็ขาส่งคือกัน ก็ขาส่งคือย้ายไหม ยังกะเฮ็ดน้ำเบิดดูแนว ใกล้หมดยัง ใกล้หมดแล้วย้ายสิขวม
ไปเย็นเรือ
ย้ายสิขวมปุ๊บเอ้าหาดบ่ลูก โอ้พี่พลอย รู้ขาด อึ๊บ ให้น้ำมันออกออกสาดออก เออสาดออกเออเอา เออนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละเอา
ช่วยหน่อย
เอาไปขยับไปอีก เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ สาดออก พอเอิญมันเกี้ยน้ำออก เออ นั่น เออร่วมด้วยช่วยกันลูกเออเออเก่งมากเก่งมาก เอาน้ำ เก่าออก จะเอานี้ไปเก็บ จะเอาถัง ต้องเอาน้ำออก ใจไหม น้องเพชรช่วยได้ โอ้โหน้องเพชรก็เก่ง อ่ะช่วยเองช่วยเองอ่ะสลับกัน ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ครับ โอ้โหไม่ติดที่ดินเลย ต้องล้างออกก่อนเนี่ย ล้างออกก่อนเนี่ย
น้ำปรับก่อน
เอาพวกหนูออกมายายจะเทเร็วๆ พวกหนูออกมาจาก นี้เร็วพวกหนูออกมาเลยทั้งสองคนอึ๊บอึ๊บ ยายจะเทก่อนนะ ฮึบ ฮึบ ไหวไหม ไหวไหมยายเออโอ้ย โอ้ยหนึ่งสองฮึบช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ ช่วยช่วยหน่อย ฮึบ ฮึบ
อาน้ำ
อาบน้ำ
วัดน้ำเที่ยง
โอ้นี่มาใส่
เอานี้ให้เขาเล่นเมื่อวาน เมื่อวานอาบน้ำอีกกระทิ เดี๋ยวยายล้างก่อนนะ สักครู่นะ สักครู่นะ
ไปเป็นแท้เป็นถ้วยเหรอคุยกันมาเลย
ฝนบ่ตกอะห่อนก็เศร้าเท่าไหร่เนาะ
อืมตัวสองมือมือนี่ก็มือมือบ้านกับมือนี่ก็ตก ตกมืออื่น
เห็นไหม
โอ้คนมาก
มีมีฝนมามืออื่นอีก
อืมว่ามืออื่นเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวยายลายายยายยายล้างให้ก่อนนะ